สวัสดีครับนี่ลุงดำ วันนี้ก็มาดู เขาได้ปลาแต่เมื่อคืนแล้ว ฝนตกติดต่อกันสองวัน สองวันที่แรงๆนะ เมื่อคืนฝนก็ตกแรง พอฝนตกแรงเสร็จแล้วคนก็มาหาปลา หาปลาเต็มด่านนี่ มีทั้งตะข่ายมีทั้งงวง มีทั้ง ส่วนมากก็เรียกว่า นี่เขาเรียกเบ็ดเบ็ดโยนไปแล้วก็เบ็ดกระชาก เสียงโวยวายทางนู้นก็ได้ปลาเยอะ เมื่อวานก็ขายไปสามสิบกว่าโลมั้ง นี่ยกยอปลานุ่น เห็นไหมนี่ก็มาดู คนเต็มแล้วครับตอนนี้ ฝายกั้นน้ำที่ จระเข้นี่ก็เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปิดน้ำไปแล้ว ไอ้ที่เขาก็ตกกระตุกปลาเนี่ยลุงดำมาช้าเปล่าเดี๋ยวเขาก็เฮเดี๋ยวเขาก็เฮ นี่ลุงดำมาดูนี่ โอ้โหปลาเนี่ย นี่เป็นไงจักกี้เขาก็ได้จักกี้ นี่ปลาเห็นไหม ปลาแม่น้ำที่สวนน้ำมาก็เรียกนี่แม่น้ำจระเข้ ไหลลงจากนี้ก็ไหลลงมาจากเมืองกาญฝั่งนี้ไหลลงมาจากเมืองกาญไหลนี่ ลุ่มน้ำจระเข้ไหลไปนู่นก็ลุ่มแม่น้ำท่าจีน ปลาตัวนี้เพิ่งได้จากเกดินนี่ ตัวใหญ่ไหมโอ้โห โอ้โห มาแล้วเว้ย นี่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 ก็เรียกว่าสีมือจริงๆเว้ย นี่ นี่ผ่านปลามาแล้วนี่มายกมาแล้วนี่ก็เรียกปลาอะไร
ปลาจีนครับ
ปลาจีน เฮ้ยนี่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 โอ้ยนี่ปลาอะไรนี่ โอ้ยนี่ปลาฉลาดนี่ ใช่ปลากาย ปลาฉลาดเนี่ย ไอ้จุดจุดนี้ปลาอะไรปลาปลากาย นะ ปลากายใช่ไหมโอ้นี่ปลากายตัวใหญ่ นี่จุดนี่ ไอ้ตัวที่ถือมาจากที่นี่ ตัวนี้ตกสามโลนะเราเห็นภาพไปนี่สามโลนะ สามโล สามโลสองโลนะ อันนี้ก็ห้าโลโอ้โห เห็นตัว นะครับ โอ้โหเห็นไหม นี่ ฝั่งนู้นก็ได้นะ ฝั่งปลากระตุกคือปลามันจะสวนน้ำมานะครับปลาจะสวนน้ำมา สวนน้ำมาจากนู้นทางนี้ก็เป็น แม่น้ำไหลเข้ากรุงเทพนะมาฝั่งนี้ ยาวมาจากนู้นมาฝั่งนี้ ส่วน จะดูตรงนี้ใครได้ไหม อันนี้ก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมา แต่คนไหนมาตั้งแต่เช้าก็ได้เยอะนะ นี่มานอนเฝ้ากันเลย ปลาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยอจะได้จระเข้แล้วมั้ง จระเข้มันเยอะใช่ไหม <laughs> เจอจระเข้น้อย <laughs> นี่เลยจระเข้น้อยโอ้สนุกสนานหาปลากันอย่างนู้น เห็นไหมนู่นก็มีใต้สะพานนึงก็ สะพานที่เราอะไรเห็นนั่นกำลัง เขาเรียกว่าตะข่ายลอย เขาได้เขาเรียกว่า แต่ปลายี่สกมั้ง ปลายี่สกปลาสวาย สองตัวสามตัวอย่างนั้นครั้งละสองตัวโยนไป แต่เมื่อวานก่อนได้เยอะ แต่วันนี้ก็ได้น้อยลงหน่อย แต่คืนฝนก็ตกนะครับ ฝนมันตกแล้วที่นี่มัน มันขึ้นมาจากด้านนี้นะ พอดึงขึ้นมาเสร็จแล้วมัน เข้าท่อนั้นน้ำไม่ได้ เพราะท่อนั้นเขาเรียกว่ามันจะอั้น เขาเรียกอั้นนั่นอย่าง
จะไปเอาฟางให้งัวก่อนไหม
เขาเรียก ปลามันจะเข้ามานะเพราะท่อนั้นน้ำอั้นแล้ว เขาเรียกว่า ปลามันดันสู้น้ำไม่ได้ เพราะช่องมันเล็กไง ช่องมันเล็กเห็นไหมช่องมันเล็กที่มันไหลลงมานะ มันเล็ก พอเล็กเลยแล้วมันก็อั้นพออั้นเสร็จแล้วปั๊บ ปลาที่ดันขึ้นมา ขึ้นมาเยอะๆนี่ มาจากตรงเนี้ย มาจากนี้ว่ายขึ้นมาพอมาถึงตรงนั้น
เนี่ยนั่นน่ะด้วยบอลโดนแล้วนะ
ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ก็กระโดดอยู่ฝั่งโอ้โห
อุ้ยบอลไอ้หนู
โอ้โหปลาแล้วนู่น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 
เลย บอลมากบอก
นู่นนู่นอะไรเลย นู่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห ติดตะโกกมาเลยเป็นไงล่ะ
ลูกชายคนโต
แล้วเป็นไงล่ะ
คนเล็กคนคนเล็กไปห้าหม้อเลย
ตัวใหญ่เลยนู่น
ไปหน้ารถ
ออกตะโกกขึ้นมา
ตามไปเอาใส่รถแล้ว
ไปแล้วนู่นเห็นไหมล่ะ ไปแล้ว อืม
มัน
ไปมาแล้ว
ไอ้ดี
ปลาตะโกกมาแล้ว
ทำน้ำพริกกับผมเนาะ
โอ้โห นี่พวกเซียนปลาทั้งนั้นเลย คือเขาก็ตุกปลาปุ๊บไม่ใช้เหยื่อนะ ใส่
ไอ้คนใช้หมวกใช่ไหม
ใส่ลูกตุ้มแล้วก็พวก
ไอ้ง่ายไม่เป็นไม่เป็น
ตะกั่วใหญ่ๆ ตะกั่วเขาใส่เบ็ดกี่กี่อันนี่กี่เบ็ดเบ็ดกี่โอ ฮะ เบ็ดอะไรนะ
แล้วแต่เลยจะเอาเบอร์อะไรครับหมด
อ๋อ
จะเอากี่ตัวก็ใส่ได้
ใส่สี่ตัวเรียงกันเลยใช่ไหม
ห้าตัวก็ได้หกตัวก็ได้
โอ้โหมันจะกระตุกลำบากนี่
นี่ออกช่องยูทูบปะเนี่ย
ที่มาอยู่ฝั่งทำไมทีมา
เอ้าเดี๋ยวพ่อก็ดังอีกทีนี้เออปกติก็ดังอยู่แล้ว
อยากจะนะ
โอ้บอลโดนเว้ย บอลเอาแล้ว
ยาฟังเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง
เน็บปืนแต่ใต้เกียร์บอกไปกันเจ้าใช่ไหม
โอ้โห
ยอดอ่ะ
แล้วพอปืนก็ไม่ใช่สั้นๆเลยนะยาวเฟ้ยเลยนะ
โอ้หมดเลยโอ้
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เลย โอ้โหปลา
ได้แล้ว
ปลามาวนถึงนี้ด้วยครับ เขาก็ตกได้แค่นี้ ตอนนี้น้ำแรงถ้าน้ำแรงผู้นู้นก็ได้ปลาเยอะยกยอนู้น
มันกลับมาได้ตกเลย
เห็นไหม ยกยอนู้นปลาดินเด็ดเด็ดเด็ดข้างยอฝั่งนู้น
มันกระโดด
นะครับ ตะข่ายปลายอเห็นไหม ข้างต้องหินนะ เราก็มาดูฝั่งนี้ เขายกยอเข้ามานู้นยาวไปนู้น
งานไม่ได้ทำแล้ววันนี้ก็มองดูมืดเลย
ปลาเยอะตอนนี้เขากำลังสร้างเขื่อนใหม่ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งที่ลงไปอย่างนั้นมันชัน พอชันแล้วมันก็จะตก เราก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้ เดินอ้อมมาฝั่ง แต่ทางนู้นลื่นไปก็ตกน้ำพอดี โอ้โห ตกมามาเป็นทีมงานกันเลย มาเป็นกลุ่มกันเลย แต่ดูนี้เป็นกี่ตัวเลย โอ้นี่ก็เพิ่งมาครับแต่สองตัว นะครับไม่ปลาก็เล็กมา มันเขาเพิ่งมา ปลา ยกยอ พอหน้าน้ำมาป่าไม่รู้มาจาก บางคนเขาบอกว่าป่ามาบนฟ้าเลย
โดนอะไรโดนอะไร
พอถึงเวลาน้ำมาป่าก็มา นะครับคนโบราณบอก มาดูกัน นี่ดูดิ แต่มีแต่คนสีมือ โอ้โห ยอตุกกระตุกอยู่กัน ตุกอยู่กันดู ถ้าน้ำมันแรงนะเขาจะใส่ตะกั่วใหญ่ เขาจะใส่เบ็ดสี่โอห้าโอนั่น นะเขาใช้เอ็นนั้นใหญ่เหมือนกัน
แล้วตอนป่าอะไรมันก็อาจได้
นะครับ ตัวใหญ่มานู่นก็ได้ปลา นี่เห็นไหมก็ได้ปลาตัว นี่ก็ถุงปลานะครับ เดี๋ยวดูถุงปลานี่ในตัวใหญ่ไหม โอ้โห ดูกัน โอ้โห ตัวใหญ่เยอะนะครับนี่ก็ประมาณโอ้โห อันนี้ประมาณ ตัวใหญ่นี่ก็ ห้าโล ห้าโลสามโล น้ำหนักนะครับ ตัวใหญ่เต็มดีเลยครับ ตัวนี้มันตัวนี้ประมาณกี่โล ตัวนี้
เกือบเกือบสี่โลครับ
สิบเจ็ดสี่โลโอ้นี่สวายใช่ไหมไอ้ตัวนู้นปลาอะไรตัวกลม
ไอ้นู้นไอ้นู้นไอ้นู้น ยี่สก
ๆโอ้ยี่สกกี่โลตัวนี้
เราๆเท่ากันหรือมั้ง นี่ น้ำหนักของ
สี่โล ใหญ่เป็นไงสี่โลนี่ โอ้ไข่เลยมั้งนี่อ้วนปึ๊ก ปลาอ้วนกลมนี่กำลังไข่น้ำน้ำกำลังไข่ ครับเสียงปลาเข้ามาเต็ม เข้ามาดู นี่เหรอได้ไหมพี่ นี่ สวายตัวใหญ่ โอ้โห ลองดูลองดู
โลไปแล้ว
นี่นี่นี่มา
ไอ้ขาไหนว่าดำ
โดดน้ำ
ๆขา
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ปลามาแล้วนี่ โอ้โหตัวใหญ่ ได้แล้ว ไปขึ้นมาเก็บ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ได้มาแล้วครับ นี่ใช้เบ็ดกี่โอเนี่ย
เจ็ดโอครับ
เจ็ดโอเป็นละ โอ้ เจ็ดเจ็ดโอห้าสิบนี่ได้สองตัวแล้วนี่ ครับนี่ ปลา โอ้โหโยนมา วิ่งเลยครับ ขึ้นได้แล้วก็โยนมา โอ้โหปิ้งปิ้งเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับมาหน้ามันก็ จับจ้องหา โอ้โหพาไปดูจับจ้องหาที่เลยครับ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้ว ไปฝั่งนี้ดีกว่าครับอันตราย โอ้ เป็นเจ็ดสิบ โอ้โห เบอร์เจ็ด โอ้โห โอ้โห แล้วที่มันน่าน่าสนใจก็คือลักษณะว่า ปลาเนี่ย พอปลาที่มันมา คนที่เขา มีกำลังใจคือปลามันว่ายมาเนี่ยถ้ามันว่ายมาเนี่ยปั๊บ มาติดเขื่อนฝั่งเนี้ย มาติดเขื่อนฝั่งเนี้ย แล้วมันเข้าไม่ได้เพราะประตูน้ำเปิดมาแรงมากโอ้โหตายแล้ว อันนี้โอ้โหถุงนี้ก็ได้เยอะ ถุงนี้ก็ได้เยอะนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ตกประมาณ โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ สองตัวนี้ก็ตกประมาณสิบห้าโล เฮ้ย เจ็ดโล เจ็ดโลหกโลเก้าสิบสี่ โอ้ไปไม่ไหวเลยลูกพี่นี่ โอ้โห โอ้โหลูกพี่ไปไม่ไหวเลย มันชื่นใจอ่ะโอ้โห ลูกพี่บอกไปไม่ไหวเลย ว้าไปไม่ไหวเลยนี่ ตัวใหญ่ <laughs> นี่เลย
เราตัวเล็กเขาไม่เอาเราตัวเล็ก
เออ เออ โอ้โหอันนี้ปลาอะไรแล้วนี่ครับ
ไปนะ
ปลาอะไรนี่ ยี่สิบกิโลนี่ ประมาณฮะ
สามสี่โล
สามสี่โลพี่ก็ได้เลย สามโล สี่โลสี่โลกว่า โอ้โหตัวใหญ่ดี ใช้เบ็ดอะไรลูกพี่ใช้เบ็ดอะไร โอ้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ตัวครับใช้เบ็ดสี่ตัว นะครับที่ลุงดำพูดตะกี้นี่บอกว่า ทำไมเขาชอบมีกำลังใจตกเยอะ เพราะปลาสวายนะ มันว่ายมาหรือปลายี่สกปลาอะไรนะ มันว่ายมาเสร็จแล้วมันมันสู้น้ำเลยมันหรือมา หาอากาศ มันจะตีน้ำเป็นหางวับนั่นนั่นนั่น เป็นหางวับอยู่ในน้ำ คนก็ ก็คนเห็นเยอะคนก็ตัก นั่นนะคนที่เขาบอกว่าสู้ ถ้าปลามันมันกำลังเยอะนี่นะ ให้ดูที่หางปลา หางปลาที่มันผุด มันเยอะ นี่ก็ได้เยอะนะครับ นะครับตัวสามโล หนึ่งสองโล นี่คนนี้คนนี้ก็ได้เยอะ เขาจะมากลุ่มกันเขาเรียกว่า พวกหาปลาก็เพื่อนๆกันหาปลาแล้วก็แบ่งกัน ทีมหนึ่งก็ห้าคนหกคน บางทีก็สามคนสองคนนี่แหละมาเป็นเพื่อน ฝั่งนู้นก็ได้เยอะถุงปุ๋ยเต็มเลยกัน เห็นไหมครับ น้ำไหลเขื่อนไหลเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าไอ้พวกใส่ตะข่าย ประจำปลาเป็นยังไง ครับ เราก็มาดูตรงนี้ โอ้โหปลานี่ก็เยอะ ปลาตัวใหญ่เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วโอ้โหแป๊บเดียวได้ปลาติดมาเลยนะ ปลานี่ปลาเล็กนะ ปลาเล็กเขาไม่เอาลอยน้ำไปแล้วครับ ตัวใหญ่มาแล้ว เฮ้ย
โอ้ได้มาแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย ได้มาแล้วนู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วพุ่งมาแล้ว
โน่นโน่นตัวนั้นอ้วนพึ่มเลยนะ
นู่นนู่นนู่นวายวายตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหหัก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  วิ่งกับปูแล้ววิ่งโอ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
นั่นตัวนู้นใหญ่
โอ้ย ตัวเล็กตัวเล็กไม่เอาโยนมาข้างบนนะ ลุงก็จะเก็บไป อ่า นี่
นี่ได้แค่โอ้โหหมานี่ว่า
ลุงเขาบอกตัวเล็กก็มาทางนี้
สามตัวเลย
เฮ้ยเกาะสองเบ็ดเลยนะครับ นี่เขาเรียกปลาอะไรนี่ เออ
อย่างนี้คิดตก
ปลายี่สกยี่สกตัวใหญ่โอ้โหขาวเฮ้ยมาอีกแล้วสองตัวเลยเอาเอาเอานี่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 โอ้โห โอ้โห มันเห็นหางว่ายแวบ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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยค่อยค่อยเดินค่อยค่อยเดิน มันมีแต่หินนะอันตัวนึงประมาณ ครึ่งโลนะห้าขีด โอ้โหตัวนี้ ลุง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 โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห เดินไม่ไหวเดินไม่ไหว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาขึ้นมาข้างบนก่อนเร็วเร็วไปปลดข้างบนนี่ นู่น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 ตัวใหญ่ โอ้โหอันนี้กิโลแล้วนี่ กิโลลุง สามโลสามโลอะไรนะ สามโลว่ะเห็นไหม นี่โอ้โหนี่ก็ปลานะครับ นี่ก็ปลานี่ โอ้เครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือเบ็ดเครื่องมืออะไรครับ โอ้โห เครื่องมือเบ็ด โอ้โหมันก็น่าหานะครับเพราะว่า มันเห็นปลาอยู่ตรงนี้นะ พอปลาเข้าไปปั๊บมันสวนน้ำไม่ไหวก็มาปั๊บ มันก็ตีหางแล้ว คนก็จ้องดูเขาเฮ้ยปลาเยอะ ถ้าปลามันไม่ตีหางหรือไงก็ถือว่า ปลาวันนี้ไม่ขึ้นอันนี้เขาเรียกปลาขึ้น เพราะเมื่อคืนฝนตกแรงนะ นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหดิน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  นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นคนนู่นลงไปงมเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะนู่นลงไปงมเลย ตัวมันขาด โอ้โหลงลงปลาที่ คือดึงมามันอาจจะฝั่งนู้นก็ได้แล้วครับ ฝั่งนู้นก็ได้แล้วครับตอนนี้ ฝายน้ำล้นจระเข้สัมพันธ์เขื่อนสร้างใหม่ อยู่ที่จระเข้สัมพันธ์อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับเนี่ย แต่ก่อนลุงดำเคยไปดูที่เขื่อนโพยาปลาเยอะ แต่นี้เขื่อนอู่ทองรู้สึกว่าตกปลาเยอะเหมือนกันนะครับนี่ น้ำนี่ก็ไหลมาจากนู้นท่าล้อท่ามะการ เขื่อนอยู่ข้างบน เออเขื่อน มันมาจากท่าแล้วเป็นสิริกิติ์ใช่ไหมเป็นสิริกิติ์ อ๋อเป็นสิริกิติ์นะครับ อยู่ข้างบนไหลมานู่น ก็ปล่อยไหลมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาอย่างนี้เลยครับ นะครับ โอ้น้ำไหลนะ น้ำไหลช่วงนี้เขาเรียกว่า ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันจะไหลพวก ดินตะกอนหรือซากพวกมันลงแมลงไหลลงมาไหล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 ลงมา ไหลลงมาเป็นน้ำสีดำมีดินมีแมลงไหลลงมาปลาก็มากินแมลงกินน้ำ มันแมลงตรงนู้นก็ได้เยอะครับ นะครับ เบ็ดห้าโอนะครับห้าโอ และตะกั่วใหญ่นะครับ เพราะน้ำนี่แมลงเขาจะใช้ตะกั่วใหญ่ ปลามากินนี่มันหลบน้ำมันก็จะอยู่ใต้พื้นพื้นพื้น พื้นดินแล้วนี่เขาก็จะลากมานู่นนู่นโดนโดนโดน นะ โดนไม้แล้วครับ โอ้โหสนุกสนานนะครับเต็มถุงเลยนะนะถุงถุง โอ้โหไม่ได้ ถุงนึงประมาณสักยี่สิบกิโลแต่ละถุง
ดูเขาทำสนุกสนุกยังไง
นะ ดูแล้วสนุก ไอ้นั่นดูแล้วทำตาข่าย โอ้โหไม่ธรรมดา ปลามันเยอะครับ ครับ ปลาอย่างจุ๊บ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 ตัวเล็กตัวใหญ่เดิน นะครับ โอ้โห วันนี้น่าจะทั้งวัน เซียนปลาบอกว่า ถ้าปลามันไม่มีนะทำไม่ขึ้นแล้วเราดู สังเกตดูหางปลาที่มันพัดน้ำนะ เพราะปลามันว่ายมาพอน้ำมันนี่มันขุ่น พอน้ำมันขุ่นเสร็จแล้วปลามันจะมาหายใจ หายใจปุ๊บแล้วก็ว่ายแล้วก็หางมันจะตีเขาสังเกตที่หางปลา สังเกตหางปลาว่าปลามากปลาน้อยเนี่ยสำคัญ นะครับ นี่ของปลาเยอะสนุกเดี๋ยวได้กูได้มึงได้ ขนาดยกยอยังได้ปลาเลย เวลาปลามันสู้น้ำไม่ได้มันกระโดด กระโดดกระโจนขึ้นไปในนั่นเอง พอมันสู้น้ำไม่ได้พอมันสู้น้ำมันกระโดดพุ่งเข้าไป ที่มันสู้น้ำมันจะขึ้นไปเหนือน้ำฝั่งนั้น พุ่งกระโจนขึ้นไปปั๊บทีนี้ มันก็เห็นตัวปลาตัวใหญ่ตัวเล็กกันอยู่เรียงกันไป นะครับ กระโจนขึ้นไป แต่เซียนปลาจริงๆเขาโอ้ยไม้แล้วเด้ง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  เห็นไหมครับ นี่เด้งเด้งอ่ะเห็นไหม นั่นก็ นั่นก็สองโล เริ่มไปช่วยกันจับแล้ว เห็นไหมนั่นแหละ ปลาตัวใหญ่ๆเยอะขนาดนี้ ยังดำว่าจะโอ้โหดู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  ดูกระโดดกระโดดโดดโดด ตัวเล็กติดนะ ตัวเล็กพวกผ่านไปจริงจะโยนลงไปในน้ำ เออ อ่านี่ ลุงมันจะเก็บปลาเล็กเต็มถุงเนี่ย เก็บปลาเล็กพวกเซียนปลาเขาจะไม่เอาปลา พอมันติดปลาเสร็จแล้วเขาไม่ตัวเล็กพอทิ้งลงไปมันก็ ตายอยู่ดีก็เลย มันก็เลยได้ปลาเล็ก
สองตัวแรกได้ตัวเมียไอ้ตัวกี้ยาวๆเหมือนเหมือนตัวผู้ ก็ตัวเมียมันจะอ้วน
<laughs> ตัวเมียตัวอ้วนใช่ไหม
ตัวผู้มันจะยาว
โอ้โห
เนี่ยตัวล่างเนี่ยนะเป็นตัวผู้
เออตัวผู้ยาวตัวเมียอ้วน
มันบึกเลย
โอ้ปลา ปลาชนิดเดียวกันเขาให้สังเกตว่า ปลาไหนก็เป็นมันก็เป็นตัวเดียวกัน เห็นไหม
เอาดูได้มั้งไง
เอาตรงนี้เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย ติดไหมว่าติดไหม โอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้ว
ออกตัวนี้ไป
หลุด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  เฮ้ยเปลี่ยนเจ็ดโอ
จัดแน่นอน
เจ็ดเจ็ดนั้นใส่เจ็ดตัวใหญ่อะ ซีโอติดแล้ว เขาเรียกว่าเบ็ดซีโอติดแล้วเอาปลาไม่อยู่ครับ นี่ อันนี้เขาบอกว่า เอาแค่ซีโอมาแต่มันติดปลาตัวใหญ่กันหลุด แต่ที่นี่ก็เสียดายครับเสียดาย
ล้างที่เอาใจเลยล้างก่อน
มันเกาะปลาไม่อยู่ ถ้าปลาวันนี้เขาบอกว่าเจ็ดโอขึ้นนะครับ สี่โอห้าโออย่าลงเลย นะครับนี่
ใหญ่
เออ และเอ็นก็ใหญ่นะครับเอ็นก็ใหญ่ปุ้งเลยนะ นู่นนู่นนู่นปลาตัวเล็กกระโดดปุ้งปุ้งปุ้งนู่นหน้าแล้วงั้นก็หน้าฝายนั่นน่ะ หน้าตรงนั้นน่ะโดดปุ้งปุ้งปุ้งตัวเล็กปลาพวกปลานุ่นไหน โอ้โห ปลา ปลามันเก่งกาจเลย ได้เป็นกระสอบก็ได้ได้เป็นถุงก็ได้ นะครับได้เป็นถุงก็ได้ ก็ไว้พระอิศกพอเหนื่อยเสร็จแล้วก็มานั่งพักกันหน่อย ตัวใหญ่ๆนั่งอยู่ โอ้โหโยนระตุบระตับเลย โอ้โหปลาไข่โอ้ ไข่เหลืองเลยนะครับตอนนี้ ตัวใหญ่ๆโอ้โห ยี่สก ปลาสังเกตครับปลายี่สกเหมือนกันนะ ถ้าตัวอ้วนๆใหญ่ๆป้อมๆกับตัวเมีย จะไข่อ้วนล้นมาเลย ถ้าเป็นพวก ศกตัวยาวๆไม่อ้วน
น้องนอนได้เลยน้อง
นี่ก็ตัวผู้
ได้
โอเค มีบ้านนี้ก็ได้ ได้ปลาเยอะอยู่ โอ้โหเพียบเลย
ไหนสักตัวนะพี่
<laughs> เรา เราอยากได้ตัวไหนก็ชี้แหละ ซื้อ
มันใหญ่
ซื้อซื้อ
ไม่รู้จะกินยังไงมันใหญ่ไป
โอ้ยพวกนี้ก็นึ่งแปะสะ หั่นสองอันใส่แปะนึ่งทั้งนั้นเลย นึ่งแบบนึ่งอะไรอะไรนึ่งนึ่งอะไรนะ
นึ่งนึ่ง
นึ่งมะนาวนึ่งอะไรเออตะไคร้ใส่
มะนาว ใส่ขิงหอมๆหน่อยนะ
เออเขาใส่พวกนั้นแหละตัวใหญ่กินนี่เนี่ย เออ ตัวใหญ่ตะโกกเออเอาหมดเลย มันสนุกเนาะมันมันเห็นหางปลาด้วย
ใช่ใช่มาไข่
เนาะมัน
ไข่เต็มท้องเลยนะ
เนาะไข่เต็มท้องเดียว นี่เขาสนุกเพราะอะไรรู้วะ
อืม
เขาบอกว่า พอถ้ามันว่ายมามันจะหายใจมันจะหางปลาแวบเขาจะมองสังเกตหางปลาเยอะ นี่เขาเหนื่อยนะแต่นี้ก็เหนื่อยก็พักก่อน โอ้นี่ก็ได้หลายรถเต็มรถกระบะ มาจากเห็นไหมด้านหลังเนี่ย เนี่ยโอ้นี่มาดูดิ
อ๋อ
นี่เขาไปเที่ยวหนึ่งเลยนะ นี่ก็ใช้ปลา นี่ไงเต็มนี่ไง
ใส่เกลือ
เนี่ยดูเต็มรถกระบะ
หลังรถจะเต็มเลย
เนี่ย ในกระสอบก็เต็ม นี่เขาคัดแต่ตัวใหญ่ๆพอถึงเวลาเขาเหนื่อยเขาพักก่อน
โอ้ยได้ทุกปลาเลย
เดินปลาเยอะ
ไง
ไอ้ไอ้นั่นเอาปลาเอาเอาเอาไอ้นั่นมัน
ไม่มีอะสิ
เฮ้ยจักกี้นะมันมันมันเรามันทำไง ปลาติดตัวใหญ่ที่เบ็ดห้าโอไม่อยู่
โอ้โห
นี่คนนี้คนนี้บอกไอ้คนที่คนที่สาม ที่อยู่ข้างล่าง บอกเอาไม่อยู่
โอ้ตัวใหญ่จัด
ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้ก็บ่นไปว่าไอ้ห่ามึงรุ่นนี้ก็ต้อง
ตัวน่ะ
ก็ต้องเจ็ดโอแปดอันนี้กี่นี่กี่โอ นี่กี่โอ โอ้โห
ร้อยโลนี่ก็โลยี่สิบก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
โอ้โห โอ้โหนี่หกโอไหนนี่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 
ใช่โลเท่าไหร่โลยี่สิบ
นี่นี่นี่วิใส่กี่ตัว
โอ้โหปลามันเยอะไปขายแพงก็ไม่ได้
โอ้โห นี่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 
เดี๋ยวว่าจะไปเพ
นี่นี่นี่เดี๋ยว โอ้โหมีการมัดเข้ามาแล้ว นี่ใช้หกโอลูกตุ้มใหญ่ เอ็นใช้เบอร์อะไรเอ็น นี่นี่กี่โอ
หกครับ
หกโอ ลูกตุ้มใหญ่
แปดสิบหรือหก
อันนี้เอ็นเอ็นใช้อะไร
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เอ็นเก้าสิบโอ้โหกี่ตัวหนึ่ง
ไม่ได้ร้อยร้อยหมด เลยได้เก้าสิบ
หนึ่งแล้วก็คู่แล้วก็หนึ่ง
ไอตัวใหญ่ก็ห้าโลเลย
นี่
โอ้นี่
ได้
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วยกมาแล้ว
ไม่ว่าอย่างเงี้ย
โอ้ไอ้นั่นห้าโอติดแล้วเอาไม่อยู่ สวายมากเลย โอ้สนุกครับเพราะได้ปลาตลอดเลย แต่เทคนิคถ้าคนไหนมาก่อนก็จะจับจองที่สวยๆ เขาจะกะปลาขึ้นไปแล้วก็ชนออกมาเขาจะวางอยู่ประมาณตำแหน่งที่เนี้ย ห่างจากไอ้ตัวนั้นประมาณสัก สิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรกำลังดี ครับมันจะกระตุกปลาดี นะครับปลาตัวใหญ่ แค่นี้นะครับลุงดำพามาดู เขาเรียกว่าเบ็ดกระชากนะครับ เบ็ดกระชากใส่เบ็ด เบ็ดไม่มีเหยื่อนะครับเบ็ดกระชาก นะครับเบ็ดกระชาก ห้าโอหกโอเจ็ดโอนะครับ แต่นั่นเขาบอกว่าถ้าปลาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยห้าโอไม่อยู่ต้องเจ็ดโอ นะครับ นี่ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำ เบ็ดกระชากนะครับสวัสดีครับ